ที่เราจะไว้ตัด ปัดก็ได้หน้าม้าก็ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบเราก็ตัดไว้คือหน้ากลางคิ้วลูกค้าหนึ่งช่อนี้
อืมชอบเก็บ
สองเราก็ดูเส้นตรงกลางนี้เป็นหลักให้เท่ากันก็คือโด่งมาพอดี
ทรงอะไรนะ
หูพอดีทวิกกี้ค่ะทวิก
อันนี้ทวิกกี้
ยี่ค่ะ
กี้นี่ ลงมาก็พอดีกลางใบหูลูกค้า
เก็บหมด
เก็บหมดค่ะ
เหลือ
ทิ้งชายไว้ประมาณ ความหนาประมาณความกว้างในประมาณนี้ หางคิ้วลูกค้าเป็นหลัก
หางคิ้ว
เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างหน้า
หางคิ้วลูกค้าเป็นหลัก
เราเก็บนี่หนึ่งช่อ นะเก็บให้เท่ากันข้างหลังตัวยูแล้วก็ดูเส้นหน้าตรงนี้เป็นหลักกรีดให้เป็นรูปตัวยูลงมา
คิ้วไม่ตัวยู
สองข้างกรีดให้เหมือนกัน ยูเท่ากันนะสองข้าง นะแบบ
ขีดเป็นรูปตัวยู
อืม
เป็นยู แล้วก็ตัดข้างหน้า ตัดข้างหน้า
ข้างหน้าเป็นเกณฑ์ใช่ไหมคะ
ใช่ข้างหน้าเป็นเกณฑ์ก็ดูประมาณติ่งหูตัดปลายนิ้วมือตรงเลยนะ
ข้างหน้าตรง ประมาณกี่นิ้วอาจารย์
ตรงเนี้ยมาประมาณ3 นิ้ว3 นิ้วถึง4 นิ้วครึ่งเหลือติ่งหูลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าชอบสั้นยาว
อืม
แล้วก็ตัดเลยนี่
แต่เนี่ยหนูตัดเยอะไป
ตัด
ไม่เอาไปยักนี่
นี่ช่อที่หนึ่ง
อืม
กลางตรงช่อที่สองหลังช่อที่หนึ่งเอาช่อที่หนึ่งมาเป็น guideline วางมือเอียง45 องศาเห็นไหมคะมันจะมีช่อที่หนึ่งตรงนี้เราวางมือเอียงเราก็ดูให้เท่ากับเส้นช่อที่หนึ่งตรงนี้
45 องศา
เห็นไหมคะเห็นช่อไหมเราก็ตัดอย่ายกนะวางมือให้ขนานกับหัวลูกค้าให้ชิดมือเราเนี่ยอย่าชิดแก้มลูกค้าเลยแล้วเราก็ตัด ช่อที่สองเอียงมาหาช่อที่หนึ่งช่อที่สามเอาช่อที่สองเอียง
โน้มไปข้างหน้าเหรอคะ
โน้มมาด้านหน้าเอียงมา45 องศาเหมือนกัน ช่อที่สามดูช่อที่หนึ่งเป็นเกณฑ์ตรงนี้ อย่ายกตัด ช่อที่สี่โน้มมาหาช่อที่สาม เราก็วางมือให้เอียงเป็นตัวยูนั่นแหละ แล้วเราก็ตัดนะ ผมมันก็จะเป็นลักษณะนี้จะไล่ลง
อืม
เห็นไหมตรงนี้มันแหลมมาตัด
ได้เท่ากัน
นะผมมันจะเป็นลักษณะนี้ นี่ นะคะมันจะเอียงมาหาด้านหน้าข้างหลังนี่มันจะห้อยหน่อยนึงไม่ต้องตัดให้มันเสมอนะข้างหลังมันจะห้อยเพราะข้างหลังโน้มมันด้านหน้าด้านหลังนี่มันก็จะห้อยอย่างนี้พอเรามาเสร็จด้าน ซ้ายเราก็มาเริ่มด้านขวาด้านขวาก็ตัดเหมือนกัน แต่มือมันจะวางไม่เหมือนกันแล้ว เราก็ตัดประมาณ นี่นะปลาย นี่คือตัดให้ยาวนิดนึงเพราะว่าคือจะได้มีตัด ช่อที่หนึ่งทีนี้ปลายนิ้วมือเราจะเริ่มขึ้นมาเพราะว่ามันสวนทางกันเห็นไหมคะมาวางช่อนี้ปลายนิ้วมือ เราก็เอียงมา ช่อที่หนึ่งช่อที่สองเสร็จช่อที่สามมาหาช่อที่สองโดยเอาช่อที่สองมาเป็นไกด์ไลน์คือช่อสุดท้ายเส้นสุดท้ายที่เราตัดเมื่อกี้แล้วเราก็ตัดดูเส้นตรงนี้ ช่อที่สี่ วาง เราจะไม่ได้ตัด ชั้นที่หนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ มันก็จะ ลักษณะนี้ทีนี้ชั้นที่สองแล้วก็กรีดลงมา ข้างหลังก็เป็นตัวยูอีกหนึ่งชั้น
ประมาณกี่ชั้นนะครับ
ข้างหลังได้สี่ข้างหน้าได้สาม
อืมโอเค
เราก็ตัดมาเราก็ไล่เหมือนเดิมดูชั้นที่หนึ่งเป็นเกณฑ์ตัด
แล้วก็ไล่ของมัน
ไม่ต้องยก
วาง ไม่ต้องยกค่ะไม่ต้องยกดูชั้นที่หนึ่งเป็นเกณฑ์ให้เท่ากับชั้นที่หนึ่งแล้วก็ตัด ชั้นที่สองวาง ดูเส้นล่างก็ได้เห็นไหมนี่จะมีเส้นล่างให้ตัดเท่ากับเส้นล่างที่เราตัดแล้วเมื่อกี้นี้แต่เราก็ต้องวางมือเอียง
เอียงแต่ไม่ต้องยกนะอาจารย์
ใช่ไม่ต้องยก ช่อที่สองช่อที่สาม ก็เอียงมาแล้วก็ดูเส้นล่างมันแค่ไหนเราก็ตัดเท่ากับเส้นล่าง สี่ สองสาม เป็นลักษณะนี้
แล้วช่อบนนะครับ
ช่อบนเดี๋ยว ช่อบนเราจะตัดปัดก็ได้นะก็ได้
สมมุติเราตัดอันนี้หมดแล้วใช่ไหมอ่า
สมมติว่าตัดนี้หมดช่อบนเราก็จะตัด นี่เราตัดหน้าม้าดีกว่าเนอะ สวยดี
หน้าม้าก็ได้เสยก็ได้
ใช่
เสยแล้วก็ตัดแบบที่เราหวีเสยขึ้นไปใช่ไหมอาจารย์
ไม่ตัดปัดหน้าม้าเราก็ดูตรงนี้หน้าม้าเราก็ตัดตรงนี้ก่อน ไม่ได้สอนตัดหน้าม้า หน้าม้า
สอนหน้าม้าเกี่ยวไปตรงนี้
หน้าม้าถ้าหน้าม้าม้าโค้งเราก็ใช้นิ้วมือนิ้วหัวนิ้วโป้งเราเป็นเกณฑ์ตัดให้มันโค้ง
อ๋อ อ๋อ
ดู
อืม
อืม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 
อย่าตัดตรงนี้นะอย่าตัดคิ้วนะถ้าตัดคิ้วเนี่ยมันจะโดดขึ้นไปถึงตรงนี้เลยพอผมแห้ง
อืมอืม
อืม
ให้ตัดที่ลูกตาดำลูกค้า
อืม
อืมลูกกระตา
อืมอืม
ลูกตาดำลูกค้า
ตัดให้เค้กยังไม่เท่ากันเลยอะ
นะ มันก็จะเป็นม้าโค้งใช่ให้ทำ
อ๋อตัดหน้าไม้ทำโค้ง
อ่าทำโค้งทำโค้งนิ้วมือโอเค
โค้งมันจะสวย ตรงนี้เราเสร็จแล้วเราก็เอามา นี่มันสั้นมันไม่ได้อะทีนี้ มันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่
อ๋อ จำไม่ได้เพราะนั่น
อืม
สวยมันจะหนาเราก็ตัดเซาะนิดนึงไปกันไกลช่อเว้น
เค้กก็ต้องตัดหน้ามาตลอด
อืม
ช่อ หนีบเลย ผมมันจะได้ไม่หนามันจะได้ผิว
อืม
อืม อ๋อรู้แล้วตัดโค้ง
แต่ถ้าคุณโค้งเสร็จแล้วตรงนี้ยังไม่สวานใช่ไหมตัด
อ
เอียืงปานไกลนิดนึง
ม ก็ถึงว่าตัดให้เค้กแล้วมันทื่อ
เอียงปาน
อืม
ๆหนูก็เลยจับยกขึ้นมาหนูก็เลยฉับฉับฉับตรงนี้อ่ะก็เดี๋ยวพอได้อยู่
ไกล
อ๋อเอาทำแบบนี้
เอียงปานไกลใช่ตรงนี้มันก็จะหวานขึ้นแล้วนี้ก็ทำให้มันบาง จะเหลาก็ได้จะตัดก็ได้
อืม
เหลาก็อย่างนี้
อ๋อ
แล้วแต่ความถนัด
ก็ถึงว่าทำไมมันทื่อ
จะได้นี้ก็ได้ อย่างนี้ถ้าตรงนี้มันจะไปเยอะ ถ้าปัจจัยไม่คมมันจะเจ็บอย่างเงี้ยปัจจัยไม่คมมันจะเจ็บถ้าเหลาอย่างเงี้ยเราก็ตัดอย่างนี้แล้วกัน
ๆอ๋อ
ช่อเป็นช่อเอียงปานไกล45 แล้วก็ตัด
อันนี้คือเทคนิคนะคะทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้คือเทคนิคให้ผมมันหวานขึ้น ตัดเดี๋ยวหัวมิ้นมา
โอเค